วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว กระเป๋าเปิดเทอมนะคะ ว่าเราเอาอะไรไปบ้าง อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเราก็คือใหญ่มาก มาดูพวงกุญแจกันอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจที่เราทำเองอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจ Baby Three ที่เราเติมผมให้น้องนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจ Baby Three Baby Three Baby Three นะคะ มาดูช่องนี้กันก่อนเลย ก็จะมีหวี แล้วก็ จะมีกระดาษ ที่เราวาดรูป แล้วก็จะมีปีโป้รสองุ่นเคียวโฮ
องุ่นไหน
แล้วก็ จะมีปีโป้รสพีชแล้วก็รสโคลา แค่นี้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอเก็บก่อนนะ และต่ออันนี้เก็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาดูช่องนี้กันเลย นี่นะ ก็จะมีกระเป๋าดินสอนะคะ เดี๋ยวเรารีวิวกระเป๋าดินสอกัน คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ลวดกำมะหยี่นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่รองเนาะ เวลาปวดนิ้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นดินสอ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สติกเกอร์นะคะ ก็นึกว่าดินสอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราจะเอาไว้สำหรับติด ติดสมุดเนาะ สมุดที่โรงเรียนเขาแจกเผื่อกันขโมยนะคะ แล้วก็จะมี ไม้บรรทัดนะคะสามอัน นี่เราติดสติกเกอร์กันขโมยเรียบร้อย นี่ แล้วต่อไปก็จะมีกบเหลานะคะ
โอ้ย
แล้วก็มีสติกเกอร์อีก
ขนมตก
แล้วก็มีกบเหลานะคะ แล้วก็กบเหลา แล้วก็ไอติมเนาะ โอ้ย โอ้ทุกคนขอโทษนะคะ
ขนม
มาต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็นยางลบไอติมสีม่วงเนาะ เราต้องระวังให้ดีกว่านี้ แล้วนี้ก็คือยางลบที่โทรมที่สุดในโลก นี่ก็จะเป็นยางลบที่โทรมที่สุดในโลก ก็มีสติกเกอร์ นี่เนาะ เออ ขอไปเก็บก่อนนะคะ นี่ลืมรีวิว โอ้ยโอ้ยติดติดติด เอา เอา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  ก็คือเราเป็นคนที่ชอบสีม่วงแล้วก็ชอบคุโรมิมาก โอ้ยนี่ก็หวานเจี๊ยบอยู่ได้ <laughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็น Baby Three Panda แล้วก็จะมีอืมคุโรมิเนาะ แล้วต่อไปก็มาดูช่องนี้กัน ก็คือเราใช้ปากกาแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เอาดินสอไปเผื่อเนาะ เพราะว่าเราเพิ่ง <laughs> เราเพิ่งขึ้นป ห้า เนาะ เผื่อว่าแบบเออจะใช้ แล้วนี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ เอาไป เผื่อแบบทำรายงานอะไรอย่างงี้ มันจะมีปากกา อันนี้ก็คือติดสติกเกอร์เรียบร้อย กันขโมยนะคะ ก็คือเราติดสติกเกอร์ทุกอย่างเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกดินสอปากกานะคะ นี่เนาะ ขอเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนเก็บเสร็จแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะมาดูสีของเรากันนะคะ มันเป็นอะไร แล้วต่อไปก็จะมาดูสีกัน
โอ้
นี่สีเราก็คือเป็นสีไม้มาสเตอร์อาร์ต ยี่สิบสี่ สี โอ้ย
น่าสงสารแม่อะ
นี่นะคะ มาต่อกันนะคะ นี่ก็คือแหลมทุกสี เฮ้ย เราขึ้นไปทำไมอะ นี่อันนี้ก็คือติดสติกเกอร์เรียบร้อยกันขโมยนะคะ
ไม่ต้องติดไม่ได้
สติกเกอร์ที่เราเอามาติดอ่ะคือสติกเกอร์ thank you นะคะ มีทั้งหมด ห้าร้อย ดวงเลยนะทุกคน คือแบบเยอะมากๆ นี่อันนี้ก็จะเป็นคุโรมินะคะ มาเดี๋ยวเราเก็บใส่กระเป๋าก่อน ลืมเลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัตรของเราเอง บัตรนักเรียนนะคะ
หวานเจี๊ยบ
แล้วต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราเอาไปแจกเพื่อนนะคะ เพราะว่าวันเปิดเทอมใหม่เนาะ เออ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็คือเอาไปทั้งหมด ยี่สิบ ซอง โอ้ยโอ้ยแล้วต่อไปก็จะเป็นสมุดวาดรูปเล่นเนาะ เอาไปแบบวาดรูปเล่น เผื่อเหงาๆอะไรอย่างนี้
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยโอ้ย แล้วก็จะมีที่หนีบผมเอาไปทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่เราติดสติกเกอร์เล่นนะ
หวานเจี๊ยบมากเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีเชือกนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นไม้บรรทัดเอาไปเผื่อ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บกันนะคะ แล้วเรามาดูช่องต่อไป โอ้ยเยอะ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 อุ้ยลืมเก็บอันนี้ขอเก็บก่อน แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นช่องนี้ นี่ช่องที่เป็น Baby Three จิ้งจอกนะคะ ก็คือช่องนี้ไม่มีอะไรเลย นี่ ไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้รับหนังสือแล้วก็สมุดเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย แล้วช่องนี้นะคะก็จะมีเป็นแฟ้มเนาะ นี่เดี๋ยวเราให้ดู นี่นะคะก็จะเป็นแฟ้มไว้ใส่ใบงานหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเขียนว่าวาวานะคะ ขออภัยที่น้องเสียงดังนะคะ เดี๋ยวหลังกล้องแล้วก็จะไปตีให้ฟันร่วงเลยนะคะ <laughs> แล้วนี่ค่ะก็จะเป็นชื่อเรานะ ขอเก็บก่อนนะคะทุกคน ก็คือไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าคือเรายังไม่ได้นั่นเนาะ ยังไม่ได้รับหนังสือแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเทอมแล้วเราก็คืออยากมาถ่ายมาก เนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าเกิดเราว่างเราจะมารีวิวโต๊ะกันนะคะ อันนี้ก็คือที่ทุกคนเห็นมันคือที่เช็ดเท้าหน้าห้องน้ำ เออ แล้วเราก็คือเอามาเล่นนะคะ ไม่ได้เอามาเล่นหรอกสั่งเอามาปูโต๊ะ อืม ปูโต๊ะ สติกเกอร์นี้ก็คือลืมเก็บ แล้วคือเราก็เอาไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็จะเอามาใส่กล่องสติกเกอร์นะ
ยิงยาวลิงร้อยรับที่นั่นจะรับที่ไหนรับที่ไหน
นี่ มาต่อนะคะ อ้าว ลืมเก็บกรรไกรอีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องสติกเกอร์ของเรา สติกเกอร์กระจุกกระจิกเนาะ โอ้ยโอ้ยเนี่ยเป็นสติกเกอร์ชิ้นๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเราชอบตัดสติกเกอร์ สติกเกอร์เป็นแผ่นคือเอามาตัดหมด เอออย่างเงี้ยมันเป็นม้วนๆนะคะ แล้วก็เอามาตัด เนี่ยเยอะมาก นี่เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ได้กำหนึ่งของเรา โห เยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์ อันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็คือกล่องช็อกโกแลตแล้วก็เอามาเล่นไปหมด โอ้ยหกหมดเลย เดี๋ยวเราเอาไปเก็บกันค่ะก็ที่ทุกคนงงว่าทำไมมันเอียงจัง นี่เลยนะ ก็คืออันนี้มันไม่ใช่โต๊ะนะคะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เราเอามานั่งเนาะ
มันคือเตียงนอน
มันคือเตียงนอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของคนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของเรา ก็จะเป็นถังสีที่เราเอามาทำนี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย